ทุกคนถ้าสมมติว่าเราสี่คนทำธุรกิจด้วยกันอย่างเช่นพวกขายเสื้อจะมีคนซื้อไหม
เอาไหมเราทำเสื้อขายแบบเสื้อแบบสไตล์พี่เป้
คือพอเป็นพ่อแม่คนอะเงินทุกบาททุกสตางค์มันต้องหาเพื่อการศึกษาลูกจริงๆอะพี่เป้
เราออกแบบเองอะไรเงี้ย จริง
ดังนั้นอะไร น้อยเยอะอะไรเราทำหมดใช่
ทั้งหมด เราขยัน
เนี่ยพี่เป้เขาก็รับออกค่าเทอมให้พีเจแล้วเทอมหนึ่ง ซึ่งเราก็แบบอุ๊ยซาบซึ้งใจมากเลยอะฮะ
ช่วงนี้หูตึงนิดนึง อายุเยอะละ
มีคนบอกน่าอร่อยอร่อยจริงๆค่ะอันนี้เป็นมะม่วงสุกพันธุ์อะไรนะน้ำดอกไม้
นี่ไงมีคนบอกว่าให้มาบ่อยๆนะให้ไลฟ์บ่อยๆนะคะ
จริงเหรอโหย
ขอบคุณมากครับ
ลุงเป้มาทุกวันเลยเหรอคะอ๋อถามไปแล้ว
ราชบุรีอากาศร้อนมากเลย
ราชบุรีอากาศดีมาก
<laughs> มันดีตรงไหนที่อากาศร้อนมากเลย
สรุปดีหรือไม่ดี
คือขนาดใส่แว่นขนาดใส่แว่นแล้วนะทำไมตาอยู่ยังเป็นอย่างนี้อยู่
คุณโบบอกว่าตายตายตายฉันเข้ามาดูเพราะคุณเป้เลยจ้า
เอ้ย น่ากลัวน่ากลัวคุณโบ คุณโบเดี๋ยวนอนไม่หลับ
ชอบความ support ของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมน่ะ
เนี่ยทำตัวเป็นดีเจอีกแล้ว
ลืมตัว
เป้ไม่เปลี่ยนเลย
เป้
ไม่เขาไม่เคารพพี่หรือเปล่า
เคยดูเป็นพิธีกรคอนเสิร์ตทีวีไฟ
ไฟ
ทีวีไฟช่อง3
คือช่อง 5ช่อง5
โอ้โห
ช่อง 5
โคตรนานอ่ะโอ้
คือที่สุดเลยนะนั่นคือยุคแรก
เดี๋ยวนะตาจะเป็นอะไรวะ
<laughs> สายตาเริ่มเปลี่ยนคุณแม่
ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมยังแบบว่าไอ้นี่อยู่เลยนะ7-8 ขวบอ่ะ
คอนเสิร์ตทีวีไฟว์มาเมื่อก่อนเนี่ย
ทีวีไฟหรอมีใครอีกมีใครอีก
แล้วคิดดูแล้วกันว่าพี่เป้จะอายุขนาดไหนอ่ะ
เดี๋ยวสิใจเย็นสิเดี๋ยววนไปอายุอีกแล้ว
มีคนเข้าเอ้ยอะไรพี่เป้ผมไม่เอาเลยไม่พี่เป้ห้ามพูดเรื่องอายุ
นี่ให้ความยิ้มเหรอสี่
ทุกคนพี่เป้เปลี่ยนเรื่อง
ไม่จริงๆให้ไม่สี่เป็นการให้แบบสี่คือให้ครบคนน่ะน่ารักที่สุดเลย
น่ารักมากเลย
นี่คุณเอนี้ก็ให้มาอีกสี่
พี่เป้ เราออกตอนที่คนยัง1,000เหอะเดี๋ยวคนจะลงไปเรื่อยๆเราเสียใจ
เอาอย่างงี้เดี๋ยววันหลังเราร้องเพลงออก TikTok ไม่เสียลิขสิทธิ์ป่ะ
ว่าถ้ามีเดี๋ยวเขาคงส่งมาเก็บเอง
อ้าว
แต่ว่าถ้าเก็บก็คือเก็บ
ร้องให้ไม่เหมือนสิ
ในนามของพี่เป้วิศวะ
เออเคยได้ยินไหมที่เขาบอกให้ร้องไห้ไม่เหมือนอ่ะ
ถ้า แต่เราร้องไม่เหมือนเราร้องผิดคีย์อยู่แล้ว
ไหนลองร้อง เพลงอะไรคะ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสงเอานี่เพี้ยนสุดๆแล้วนะ
โดนแล้วเนี่ยโดนแล้ว
พี่เป้จาก 1,000 กว่าคนเหลือ900เราพอแค่นี้เถอะ
เนาะ
โอ้ยยังไม่ได้คุยเลย
เดี๋ยวพี่พุทธจะมาคุยด้วยเนี่ยจะมาคุยขิงคุยข่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปกันไหนนะ
เมาส์มอยก่อนเมาส์มอย
มีคนถามว่าพี่จุ๋ยสระผมทุกวันไหมคะ
นี่ พี่ลิน
ดูยังคะ
ครับ
พูดตามตรงเลยคือวันเว้นวัน
ให้พูดจริงๆไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อ
พูดตามตรงกับพูดจริงๆมันไม่เหมือนกันไง
เอาแล้วเอาแล้ว
วันเว้นวัน
อันนี้ช้อนพี่ลิน
คุณพ่อวันเว้นวันเถอะ
พี่เป้ราดกะทิหน่อยอีก
ไม่นับตอนมีลูกใหม่ๆดิ
เยอะๆนะ ถ้าให้ไมค์มาปุ๊บเราต้องร้องเพลงไหม
ได้
อ้าวพี่พุทธ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อปะเอา
<laughs> ฝรั่งร้องหนึ่งเพลง
รักไม่ใช่
เอาเพลงอังกฤษดิเพลงสากลเดี๋ยว
เลย ร้องไม่เป็น
เอาเพลงที่กล่อมพีเจกินข้าวเมื่อกี้
<laughs>
ไม่ไหววะ
Wheel on the bus
Oh, the wheels on the bus go round and round, round and round, round and round.
รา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 
The wheels on the bus go round and round,
เฮ้ยเดี๋ยวเขา ก็รำคาญ แล้วก็ออก พ่อ
all through the town.
พันแล้วพันแล้วเมื่อสมัยก่อนน่ะจะต้องขึ้นไปชั้น38
อุ้ย
ทุบตึกแตกอะ
แล้วแบบว่าต้องไปยืนเจอกันอยู่หน้าลิฟต์เนาะเมื่อก่อนนะแล้วก็ต้องไปแบบโอ้โหรอถ่ายรูปกันอะสนุกนะเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้ขึ้นตึกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ ให้ขึ้นแล้ว ครับ
สมัยก่อนคุณพูดบอกว่ามีแฟนคลับมามีแฟนคลับประมาณแบบหลักหน่วยอะเท่าไหร่กี่คนนะเริ่มต้น
คนสองคนเอง
โอ้ย
อือฮึ ทุกคนพุทธิฉาหัวใจมันมีขึ้นที่หัวพี่เป้อะ
ให้ฝรั่งบ้างให้ฝรั่งบ้าง
อืม
ทุกคนถ้าเกิดส่งสิงโตมากี่บาทนะงอก
สิงโตอ่ะไม่ทราบอ่ะ
อ่า
<laughs>
ก็ไม่ทราบ
ทำไมแม่มองกูแรงจัง
คำเนี่ยฝรั่งไม่หัวใจแล้ว
โอ้ ขอบคุณครับ
กล่าวขอบพระคุณอย่างสูงส่ง
ก็ไม่ทราบจริงๆผิดหรอ
คิดถึงไม่จุ๋ยค่ะ
ทำไมพวกหัวใจมันฮิตจังเลยอะคะทุกคน
ไม่รู้อ่ะ
คุณหนูนีให้ดอกกุหลาบ4 ดอกนะครับขอบคุณมากเลยครับ ฝรั่งจริงไหมคะ
ฝรั่งปลอมค่ะ
เอ้า
เป็นลูกครึ่งอะไรบอกสิ
คนไทย
กับ
อังกฤษ
ลูกครึ่งไทยอังกฤษครับเกิดที่เมืองไทยหรือเกิดที่อังกฤษครับ
England
อิงแลนด์ด้วย
ทำไมถึงอยู่ไทยนานจัง
กระแดะ
ก็ <laughs> อย่า
เขาบอกว่าเขาแพ้เกสรดอกไม้ละออง แพ้ละอองเกสรดอกไม้ที่อังกฤษเวลาที่มันเป็นฤดูร้อนหรือฤดูอะไรนะพี่เป้ที่มันมี
ฤดูอากาศดี
ดูร้อนอากาศดีแบบ
อากาศดีๆปุ๊บเนี่ยอากาศดีคือ ดอกไม้มันจะผลิบานใช่ไหมคะแล้วก็จะมีละอองเกสรในอากาศเขาแพ้เขาอยู่ไม่ได้เขาเลยมาอยู่ PM 2.5 บ้านเราได้
<laughs> โอ้ยได้หัวใจได้หัวใจ <laughs> ของเป้ของเป้
และนี่คือเหตุผลทำให้คิรินอยู่ที่นี่นาน
เราเอามะม่วงอีกไหม
เกือบ 20 ปีแล้ว
ก็เลยอากาศดีที่เมืองไทยอากาศดี
แต่ถ้าไอเฮีย กินก็ปอกได้เดี๋ยวปอกให้ไหมล่ะ
เมืองไทยอากาศดี
แล้ว
กิรินเอาอีกเปล่ามะม่วง
อ๋อ
งั้นพอแล้วกันนะพี่เป้
เมืองที่คิรินอยู่คือเมืองชื่อว่า
Cambridge
เคมบริดจ์
แต่เครื่องบินอ่ะน่าไปเที่ยวมากนะครับ
อากาศคือสีเขียวอ่ะจุ๋ยเคยดูประมาณเลข4อะไรอย่างเงี้ยพี่เป้
อืม
แต่บ้านเรา100ประมาณ158คิรินอยู่ได้คิรินบอกอากาศดี
ที่ไม่แพ้
อยากให้พี่จุ๋ยแชร์เลยนะคะ
สูตรอาหาร
สูตรอาหารลูกได้ไหมอะตอนเนี้ยจุ๋ยมีเคล็ดจุ๋ยไม่ใช่เคล็ดลับหรอกจุ๋ยมีสูตรน้ำซุปของพีเจ
แสดงว่ามีคุณลูกด้วย
ผักประมาณ8ชนิดได้ไหมอะ
อุ้ยขอบคุณนี่นะฮะจากคุณกุ้งใหญ่ด้วยนะครับ6อัน
แต่
โหนี่เขาส่งมาคุณมาตาเหรอมาตานิยาเหรอ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
หรือว่าหลังเรามาไลฟ์แล้วหนูก็ทำอาหารสดๆไลฟ์ไป
ได้สิเสร็จแล้วเราก็ทำอาหารให้ฝรั่งทำอาหารด้วย
อืม แล้วเราก็กินเลย
อุ้ยนี่คนดูแบบไม่ลงเลยอ่ะ 1.2K อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่
พวกเรานี่
เหงากันใช่ไหม
เลิฟ อะไรอ่ะโอ้ตายแล้วทำไมน่ารักเงี้ย
อุ้ยน่ารักมากเลยอะใครให้
คุณเออินดี้
โอ้โห
อ่ะ
ขอบคุณคุณเออินดี้ด้วยนะครับที่
ขอบคุณครับ
อุ้ยหมาน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
ส่งน้องหมามาให้เมื่อกี้
เพิ่งเคยเห็นของขวัญเป็นน้องหมาครั้งแรกนะน่ารักจริงมีมาสายก้นให้เราดูด้วย
เออน่ารักอ่ะใช่
พีเจหน้าเหมือนพ่อหรือแม่คะ
เหมือนปู่ครับ
โอ๊ยได้หัวใจจากคุณนานาด้วย
เนี่ย
เหมือนปู่ครับ
ไม่มีพูดเหมือนพ่อหรือแม่มันเหมือนพี่เป้ไปซะนั่น
ปู่ก็คือรีบเสนอหน้ามาเลย
เขา ถามบอกว่ามื้อแรกของพีเจเนี่ยเริ่มด้วยอะไรบ้างคะ
เริ่มด้วยข้าวสวยค่ะเป็นข้าวสวยหุงแล้วจุ๋ยเอามาต้มอีกทีนึงเพื่อให้มันนิ่มมากๆแล้วก็บดด้วยเดี๋ยวจุ๋ยเอาถ้วยบดให้ดูพอดีอยู่ในครัวพอดี
อืม เป็นถ้วยบดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ช่องนี้คึกครื้นมากจ้าใจใจใจพวกเราอยู่ที่ไหนเราก็จะกึกกึนกึกกึนอย่างงี้ ถามว่าน้องไปไหนแสดงว่าเพิ่งมาใช่ไหมครับน้องหลับแล้วตอนนี้มันดึกแล้ว น้องเขานอนแล้ว
พี่เป้เดี๋ยวให้เผื่อมีคนที่น่าจะมีลูกอ่อนหรือว่าท้องอยู่นะคะ
นี่ไงมาดูกันบท
ถ้วยบดเนี่ยมันจะมีซี่ๆแล้วก็จะตรงนี้มันก็จะเป็นแบบไม่เรียบ
คู่ขาคู่ขาใช่ไหม
ใช่เราก็เอาข้าวแล้วก็บดแล้วก็ใส่นมนะคะถ้าเกิดใครให้นมแม่ก็ใส่นมแม่ปนเข้าไปแต่ถ้าเกิดใครแบบนมแม่ไม่มีอะไรเงี้ยก็เป็นนมผสมได้นมผงได้นะคะก็ใส่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เขาแบบมีความแบบละเอียดในมื้อแรกนะคะแล้วก็มีความน้ำลองสักแค่ประมาณ1ช้อนถึง2ช้อนโต๊ะก่อนว่าเขาแบบกลืนได้หรือยัง
อ่า ค่ะ